มันจะเป็นการ training แบบเหมารวม นึกออกป่ะ แต่ถ้าเขาพอคุณมี competency ปุ๊บมันจะ tailor-made เป็นรายกลุ่มย่อย หรือถ้าให้เด็ดกว่านั้นจะเป็นรายคนซึ่งเราเรียกว่า ไอ ดี พี วันนี้ไม่พูดนะ เยอะไป นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นยุคมันก็จะทำให้คุณเป็นไง เจอภาพเชิงซ้อนแล้ว ที่มันมาทับกันหลายหลายพันหลายหลายหน่วยงานนึกออกป่ะ เราก็จะกระจายได้คุณก็จะจัดได้เต็มปียกเว้นอันไหนถ้ามันทับกันพอดีปั๊บถ้าห้องอบรมคุณมีคุณติดต่อวิทยากรได้ก็จัดพร้อมกันได้แต่ถ้ามันไม่ได้ทับกันปุ๊บนู่นนี่นั่นก็เอาเฉพาะสองแผนกนั้นน่ะที่เรามีภาพเชิงซ้อนเอามาคุย แล้วให้เขาไปเออ เห็นไหมนี่คืออย่างเร็ว วัตถุประสงค์หลัก ข้อมูลถูกต้อง เพื่อการตัดสินใจเห็นไหม เพราะฉะนั้น เขาเป็นคนอะไร ต้องทำอะไรเป็น ไม่ใช่เขาไม่ได้ตัดสินใจเอง เพื่อการตัดสินใจของแผนก เพราะฉะนั้นเขาต้องเป็นคนอะไรครับ support นี่ไง ข้อมูลต้องถูกต้องเพื่อเตรียมการตัดสินใจใช่ไหม อ่าเขาต้องเป็นคน support ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาต้องรู้เรื่องอะไรที่จะต้องเรียน คนเดียวแล้วแยกแล้วก็คืออะไรก็มีเป็นสองอะไรก็มี เป็นตัวแบบรถไฟมีอะไรก็มี ไม่ซีเรียสอ่า นี่ ได้อ่าโอเค โอ้สวยมากเลยเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ นี่ อ่า อ่าไหนดูหน่อยสิ
โชว์โชว์ใช่เหรอมันใช่เหรอ
โชว์โชว์ ใช่เหรอ น้อง น้องน้องชื่อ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 อะไรนะชื่ออะไร น้องยุ้ย ก็คือว่า ตอนนี้คุณได้บันไดมาแล้ว คือได้ความก้าวหน้ามาแล้ว ประเด็นคือ แล้ว คนเนี้ย เท้าจะขึ้นมาเป็น เจ้าหน้าที่จัดซื้ออาวุโส นั่นก็กลับมาฟังอาจารย์ ทุกวันวิ่งเนี่ยใช้แรงม้าถึงพันหกป่ะ พันสองถึงไหม เออหรืออะไรเงี้ยปรากฏว่าในตำแหน่งคาดหวังว่าระดับห้า ผมจะเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆเจอลูกค้าพอมันแทบจะกราบเท้าลูกค้าทุกครั้งเลย แต่ปรากฏในแต่ละวันที่มันนำนำมาให้บริการเนี่ยไม่มีลูกค้าระดับพระราชามาไงหรือไม่มีลูกค้าที่มาวีนหนักๆจนต้องไปกราบ เบื้องยุคลบาทแล้วจะไปประเมินมันว่า competency มันไม่ถึงได้ไหม